คนที่แฝนสะดุ้งกลับวัดเขาตะเคราเนี่ยนะ ไปออกเรือโดนพายุเกนะคนที่มีสมเด็จวัดเขาตะเคราเนี่ยสมเด็จสะดุ้งกลับวัดเขาตะเคราเนี่ยรอดตายทั้งลำอาจารย์สำราญอุบลน้อยเนี่ยท่านเป็นผู้สร้าง
ครับ
ในยุคนั้นสมัยนั้นทำบุญก็20 บาทต่อหนึ่งองค์
20 บาทต่อหนึ่งองค์
ครับ
และปัจจุบันผมขอถามหน่อย
เอารุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นไหนแต่ เราเอารุ่นที่เป็นลูกหลวงพ่อ
ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดครับ
วันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์แบงค์นะครับเพชรบุรีนะครับที่
สวัสดีครับ
ได้ให้มาสัมภาษณ์นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับซึ่งเรามาเพชรบุรีนะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์เซียนพระที่เพชรบุรีนะครับอาจารย์แบงค์เนี่ยเป็นเสมือนผู้ที่รู้จริงนะครับแล้วก็ชัดเจนนะครับใน ทางด้านของวัดเขาตะเคราแล้วก็พระเครื่องเมืองเพชรบุรีนะครับ ก็อยากจะสอบถามอาจารย์แบงค์นะครับว่าวัดเขาตะเคราเนี่ยในยุคแรกเลยเนี่ยมีการสร้างอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อในยุคแรกเริ่มต้น ที่เดิมจริงๆแล้วก็ มีเหรียญนะครับเป็นเหรียญเนื้อเหรียญหล่อทองเหลืองนะครับเหรียญปกโพ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2465 นะครับ
ครับ
โดยอาจารย์ห้อยเนี่ยเป็นผู้สร้างนะครับ
ครับ
ในสมัยเจ้าวาดองค์เก่าคือหลวงพ่ออินหลวงพ่อทรัพย์นะครับ แล้วรุ่นต่อมาก็เป็นเหรียญ หยดน้ำนะแล้วก็สร้างกันมาเรื่อยๆนะแต่ที่สำคัญจริงๆนะทุกรุ่นของวัดเขาตะเคราเนี่ย มีความศักดิ์สิทธิ์หมดนะขอให้เคารพนับถืออย่างเดียว
ครับ จะปีไหนก็ตามแต่มีความศักดิ์สิทธิ์หมด
ใช่ครับผม จนมาถึง หลวงพ่อสุขท่านเจ้าอาวาสนะที่ท่านมรณภาพไป11 ปีเนี่ยท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลก็มีพระชัยวัด หรือชาวเมืองเพชรเรียกกันว่าพระยอดธงนะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2500นะแล้วก็หลังจากนั้นก็มาสร้างเหรียญรูปไข่เล็กใบมะขาม ปีพ.ศ. 2501 แล้วก็มาสร้างเหรียญสี่เหลี่ยมนะ ปีพ.ศ. 2501นะเหรียญสี่เหลี่ยมเนี่ยแจกผู้ชายนะเหรียญใบมะขามเนี่ยแจกคนที่ทำบุญตักบาตรนะถือว่าเป็นเหรียญเล็กนะจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมานะก็ อาจารย์สำราญนะครับอาจารย์สำราญ อุบลน้อยท่านได้สร้างพระเนื้อผงนะคือพระสมเด็จปกโพวัดเขาตะเครา
ก็อันนี้เล่นหากันมาเป็นที่รู้จัก
ใช่ครับผมอันนี้สร้างปกโพเสร็จนะท่านก็มาสร้างพระ สมเด็จสะดุ้งกับ พิมพ์เอวใหญ่ ต่อมาแล้วก็ท่านก็มาสร้างพระสมเด็จสะดุ้งกับพิมพ์เอวเล็กนะครับนะ แล้วก็สร้างพระ สามพี่น้องนะขนาดพิมพ์ใหญ่เท่าฝ่ามือนะก็มีหลวงพ่อบ้านแหลม
ครับ ครับ
ยืนอยู่ตรงกลางนะหลวงพ่อโสธรนะอยู่ฝาหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราอยู่ซ้ายเขาเรียกว่าพระสามพี่น้องมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ในบรรดาพระปกโท นะ ของวัดเขาตะเคราก็ดีจะเป็นสะดุ้งกับเอวเล็กเอวใหญ่ก็ดีนะหรือจะเป็นพิมพ์สามพี่น้องก็ดีเนื้อหาสาระมวลสารนะจะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะ
ครับ
คืออาจารย์สำราญเนี่ย คุณอ้วนครับ
ครับ
เขาใช้ว่านนะฮะ
มีว่าอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็มีว่านเสน่ห์จันทร์
โอ้โห
ว่านหนุมาน
ครับ
ว่านจักรเพชรนะว่านดอกทองว่านสาวหลงซึ่งตำ
ครับ
นะ
นี่เกี่ยวกับมหาเสน่ห์ล้วนๆนะอาจารย์นะ
ทั้งเมตตา มหาเสน่ห์แคล้วคลาดจากสิ่ง
ที่พูดขึ้นมานี่ทุกว่านนี่คือหนักเน้นทางด้านมหาเสน่ห์มากๆ
ครับว่านมีดีในตัวอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วท่านยังได้ เขียนETJ ใส่กระดานผงช็อกนะเขียนผงพระพุทธคุณผสมนะ
ผสมลงไปในว่านต่างๆ
ในว่านต่างๆแล้วก็ ผงน้ำมาบดแล้วก็ปั๊มมาเป็นองค์พระนะครับทีนี้สมเด็จสลุงกับเนี่ยบางคนก็ถามว่าเอ๊ะพระสมเด็จสลุงกับเนี่ย
ยุคเดียวกันไหมใช่ไหม
ใช่ยุคเดียวกันไหมเล่นกันยังไง
นะครับ
นะใครสร้างก่อนใครสร้างหลัง
อยากผมซึ่งผมเองผมก็อยากถามอาจารย์เหมือนกันว่าอยากจะรู้ว่า พระสะดุ้งกลับเนี่ยเอวเล็กเอวใหญ่แตกต่างกันยังไงและมันมีกี่ยุคกันแน่ครับซึ่ง ผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็อยากรู้เช่นเดียวกับผมเหมือนกัน
คือพระที่สร้างก่อนจริงๆเนี่ยคือเป็นพระเอวใหญ่ครับ
ครับ
เป็นพระเนื้อเอวใหญ่ทีเนี้ย พระเอวใหญ่เนี่ยสร้างก่อนแต่ทำไมคนถึงมาชอบพระเอวเล็ก
เอวเล็ก
ทั้งๆที่เนื้อหามวลสารนะเหมือนกันทุกอย่างเพียงต่างกันแค่พิมพ์ทรงเท่านั้นเองครับ
ครับ
คือพระเอวใหญ่เนี่ยลักษณะจะอ้วนนะครับ
ลำล่ำไม่สวยไม่สง่างามง่ายเหอะ
อ้วนล่ำ นะครับ ใช่ครับโพอยู่ประมาณแค่บ่า
ครับ
แต่พระเอวเล็กเนี่ย พระเอวเล็กเนี่ยศิลปะเนี่ย จะอ่อนช้อยโพเนี่ยจะถึงศอกนะโพพระคือพิมพ์พระเอวเล็กเนี่ยสวยฝ่าคนก็เลยไปนิยมพระ
อ๋อ เอวเล็กกันอ๋อแต่เอวใหญ่สร้างก่อน
เอวเล็กครับผม แต่จริงๆ สร้างก่อนครับเนื้อหาสาระเดียวกันหมดทุกอย่างครับ
โอ้โห โอ้โห นี่เป็นความรู้มากๆนะครับซึ่งหลายๆท่านก็อยากรู้เช่นเดียวกับผมและมันมีกี่ยุคครับไอ้สองขอบไม่สองขอบนี่คือมันยังไงครับอาจารย์
อ๋อคือมันอย่างนี้ครับ ปั๊มเสร็จปุ๊บนะครับ ปั๊มเสร็จทีเนี้ยมันมีตะเข็บนะจากการสร้างเนี่ยหนึ่งเป็นบล็อกไม้สักมันมีตะเข็บ
ครับ
ทีเนี้ยมันมีตะเข็บรอบด้านนะ
อืมทั้งสี่มุมเลย
ทั้ง 4มุมเลยครับ
ครับ
ทีนี้ พอมันมีตะเข็บมันไม่สวยนะครับ ปั๊มเสร็จ ก็เอาใส่ถาดตากแดดเนี่ยวางไว้รอบบริเวณโบสถ์นะใส่ถาดตากแดด
เขาปั๊มข้างบนนี้เลย
ใช่ครับผม
โอ้แล้วปั๊มในช่วงยุคปี
ใส่ถาดตากแดด ประมาณปี1213ประมาณนั้น
ก็ปั๊มมาเรื่อยๆ 1213 2 ปีนี้
ครับ ครับครับผมสร้างเรื่อยครับ
จำนวนการสร้างอาจารย์พอจะเดาๆได้ไหมครับว่าประมาณหรือเขามีหรือมีมันจดบันทึกไว้ไหมครับ
จำนวนการสร้างก็น่าจะรวมกันหมดแล้วก็ 84,000 องค์แต่ไม่ใช่เป็นสะดุ้งกับเอวเล็กเอวใหญ่อย่างเดียวนะเป็น
รวมกันแล้วหมดเลยเท่าพระธรรมขันธ์
รวมกันทั้งหมดเลยสมเด็จปกภูใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็น 3พี่น้อง2พี่น้องอะไร
อ๋อ ครับ
รวมทั้งหมดครับ พระแรกๆเนี่ยนะคือมันมีตะเข็บแล้วมันไม่สวย ทีนี้พระเนนเนี่ยที่มีอยู่เยอะนะก็เอามาช่วยกันฝน
แต่ง
แต่ง แต่ง
เพราะจะเห็นบางองค์ว่ามันมีการแต่งด้านข้าง
ก็ ใช่คือฝนตะเข็บ
ครับ
นะแต่พอมาครั้งหลังเนี่ย ดังนั้นกรมศาสนาเขาบังคับให้พระเนนเนี่ยจะต้องไป เรียนหนังสือ
เรียนบาลี
เรียนบาลีเรียนปริยัติธรรม
ไม่ให้มาปั๊มพงปั๊มพระ
ใช่ก็เลย ไม่มีใครช่วยฝน
ครับ
อันนี้ก็เลยปล่อยตะเข็บ
เหลือสองขอบเลยนี้
ครับเหลือสองขอบ
ก็เลยเล่นกันเป็นพิมพ์นิยมไป
ใช่ครับ
ส่วนอันไหนที่ฝนก็ลองลงมาแต่เป็นพระในยุคเดียวกัน
ใช่ครับผม
อ๋อผมตัวผมเองผมยังเข้าใจเลยว่า ไอ้พิมพ์พระที่เป็นพิมพ์สองขอบเนี่ยคนละยุคกับพระที่ฝนแต่จริงๆไม่ใช่นี่จากคำยืนยันของอาจารย์แบงค์เพชรบุรีนะครับบอกว่าเป็นพระยุคเดียวกัน
ไม่ใช่ฮะ ครับ
โอ้โหนี่เป็นความรู้มากๆนะวันนี้
แต่ที่ฝนข้างเนี่ยคือครั้งแรกๆไงปั๊มเสร็จแล้วก็
ฝนเพราะว่า
ฝนตะเข็บออก
พระเนนช่วยกันฝนแต่ตอนหลังมาแล้วคือเนนต้องไปเรียนบาลีปริยัติธรรม
ใช่ครับ ใช่
ก็เลยไม่มีเวลามาฝน
ใช่ครับผม
ก็เลยปั๊มยังไงกดยังไงก็ตากแดดเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็แจกญาติโยมไป
ใช่ครับ
และในคราวครั้งนั้นได้จำหน่ายไหมครับอาจารย์ที่วัดอาจารย์พอทราบไหมครับ
ที่วัดจำหน่ายในยุคนั้นสมัยนั้นปี 2513 เนี่ยสมเด็จสะดุ้งกับวัดเขาตะเขาเนี่ยดังด้านนะอาจารย์สำราญบัวน้อยเนี่ยท่านเป็นผู้สร้าง ในยุคนั้นสมัยนั้นทำบุญก็ 20 บาทต่อหนึ่งองค์
20 บาทต่อหนึ่งองค์
ครับ
และปัจจุบันผมขอถามหน่อย
อ๋อปัจจุบันเหรอ
ถ้าสวยๆ
อ๋อถ้าสวยๆแล้วก็อยู่ในหลักหมื่นต้นๆนะ
โอ้โหหลักหมื่นนะครับ
เป็นพระที่ไม่แพงนะครับ
แต่น่าใช้
แต่ว่า ครับผม
แล้วก็ถือว่าเป็นพระที่เป็นพระพุทธรูปที่ยืนหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี
ครับเป็นพระเบอร์หนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีครับหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขานะครับ
โอ้โห ผมเบอร์หนึ่งเพชรบุรีเลย
ราคาไม่แพงนะครับ
แล้วก็น่าใช้ด้วย
น่าใช้ครับ
และเว้นแต่เนื้อผงแล้วยังมีอะไรที่ ท่านได้สร้างไหมครับที่วัดเขาตะเขาที่ว่าเล่นหากันในวงการพระเครื่อง
อ๋ อที่เล่นหากันในวงการพระเครื่องก็ เหรียญรุ่นแรกก็เหรียญเป็นเหรียญปกโพฮะ
ครับ
เป็นเหรียญปกโพหูฝางนะ
ครับ
สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2465 นะครับแล้วก็เป็นแล้วก็ต่อมาก็เป็นเหรียญ
ครับ
หยดน้ำนะครับ
ครับ
เหรียญปี 68 นะครับ แล้วก็ยอดธง 2,500 เหรียญใบมะขาม 2,501 แล้วก็มา สมเด็จสะดุ้งสมเด็จปกโพสมเด็จสะดุ้งกับเอวใหญ่เอวเล็กนะสมเด็จสามพี่น้องวัดเขาตะเคราล้วนแล้วแต่มีคุณค่าทั้งสิ้นครับราคาไม่แพงนะครับแต่ครับผมแต่เป็นพระที่
ครับ น่าใช้
มีพระพุทธคุณนะเราไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะ เอารุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นไหนแต่ เราเอารุ่นที่เป็นรูปหลวงพ่อ
ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดครับ
และผมอยากจะทราบเรื่องตำนานหนึ่งครับอาจารย์ครับตำนานทองไหลเขาบอกตำนานทองไหลของวัดเขาตะเครา
อ๋อ
เป็นมายังไงครับอาจารย์
อันนี้เกิดปีพ.ศ. 2527
อ๋อหลังจากที่สร้าง ปกโพแล้วด้วย
ครับผม
ไม่ใช่ว่า ตอนปีพ.ศ. 2500ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
2527 เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ครับ
ครับ คือ มณฑปเนี่ยเกิดทองไหลไฟไหม้องค์หลวงพ่อได้เกิด
อ๋อ
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
คือไฟไหม้องค์หลวงพ่อเขาตะเครา
ครับครับผมเขาก็เลยเรียกกันว่ารุ่นทองไหล
ก็ทองก็คือทองคำเปลว
ใช่ครับที่
ที่ตัวหลวงพ่อโดนไฟหลอมแล้วก็ไหลออกมาแต่เนื้อตัวหลวงพ่อไม่เป็นไรเลยก็เหมือนกับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เกือบทองที่ชาวบ้านนำมาปิด
ใช่
คือเป็นทองคำเปลวแท้
ใช่ครับ
แล้วก็ไหลลงมาเป็นเนื้อทองคำเลย
ใช่ครับ
แล้วเขาก็นำทองคำนั้นไปทำอะไรครับอาจารย์
นำทองคำนั้นมาปั้นทำเป็นลูกอมเป็นรูปดอกบัว
ครับ
เป็นรูปประคำ
ครับ
ของคอ นำมาเป็น ลูกอมดอกบัวจำหน่าย ในยุคนั้นสมัยนั้นรู้สึกว่าจะเม็ดละ300 บาท
เม็ดละ300 บาทในปี 27 โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ครับ ครับผม ครับ
ถือว่าในยุคนั้นแสดงว่าหลวงพ่อวัดเขาตะเคราก็ต้องมีอิทธิฤทธิอภินิหารมากมาย
โอ้อันนี้นะจะถามว่ามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไหม ถ้ายึดมั่นถือมั่นแล้วก็นับถือศรัทธาในองค์ท่านเนี่ยผมว่าสำลิดผลนะ หลวงพ่อทองนี่สำลิดผลครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นที่ กล่าวขานของคนเมืองเพชรมานะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายท่านก็
ก็ต้องหลวงพ่อทอง
ครับผม
ก็ถือว่าสุดยอดสุดยอดมากๆครับแล้วนอกจาก ทองไหลแล้วยังมีตำนานอะไรบ้างครับที่เกี่ยวกับวัดเขาตะเคราครับอาจารย์
อ๋อก็มี ประสบการณ์ วัตถุมงคลของวัดเขาตะเครา สมเด็จสะดุ้งกลับวัดเขาตะเครานะ ที่อาจารย์สำราญอุบลน้อยท่านสร้างแล้วก็
ครับ ที่ว่าดังเป็นประสบการณ์เล่ากันมาต่อต่อมาเลย
คือคนที่แฝนสะดุ้งกลับวัดเขาตะเคราเนี่ยนะ ไปออกเรือ
ครับ
โดนพายุเก คนที่มีสมเด็จวัดเขาตะเคราเนี่ยสมเด็จสะดุ้งกลับวัดเขาตะเคราเนี่ยรอดตาย
ทั้งลำเลย
ครับผมรอดตาย
แต่เรือลำอื่น
กลับบ้านครับ
อับปางโอ้โห
นี่คืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อ
คือจะบอกว่าพวกไต่กงเรือเวลาจะออกเรือไปส่วนใหญ่ก็จะมาบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อ
ใช่ครับ
แล้วก็มาจุดประทัดบ้างมาไหว้นู่นไหว้นี่บ้าง
ใช่ครับ
แล้วก็สำเร็จ
ครับผม
โอ้โห
แต่ต้องขอในสิ่งที่ถูกต้องนะถูกทำนองคองธรรม
ครับ
นะ มักจะมาบนบานศาลกล่าวหรือว่า
ก็มาสำเร็จ
มาขอหลวงพ่อมักจะสำเร็จผลหมด
ครับ
ครับแต่ต้องขอในสิ่งที่ ถูกต้องถูกทำนองคองธรรมครับ
ถูกต้อง ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม
ครับ
โอ้ ก็ วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์แบงค์ เมืองเพชรบุรีนะครับถ้าเผื่อท่านใดนะที่อยากจะ มีหลวงพ่อวัดเขาตะเคราอยู่ในความครอบครองนะหรือว่าไม่รู้ราคานะครับหรืออยากจะรู้ราคาหรืออยากจะนำมาให้อาจารย์แบงค์เช่าบูชาเดี๋ยวผมจะนำเบอร์อาจารย์แบงค์เพชรบุรีนะครับทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับท่านสามารถที่จะโทรมาแล้วก็นำมาให้อาจารย์แบงค์เช่าบูชาได้ พบเจอกับอาจารย์แบงค์ ได้เลยครับที่จังหวัดเพชรบุรี นี่คือสายตรงตัวจริงนะครับของเมืองเพชรครับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบคุณอาจารย์แบงค์นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ทีมงานแล้วก็น้องอ้วนลอยฟ้านะครับให้มาเป็นเกียรติในการสัมภาษณ์เทปพิเศษที่ณวัดเขาตะเคราแห่งนี้นะครับ
ครับ
ผมก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไว้ณที่นี้ครับผมขอบคุณนะครับขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของหลวงพ่อวัดเขาตะเครานะครับที่ปกปักรักษาทุกท่านทุกคนนะครับให้ทุกท่านทุกคนคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนากันทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ FC และแฟนเพจอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ กิจกรรมตรวจเช็คพระฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ ก็มาหาผมได้นะครับอาทิตย์แรกของเดือนนะครับและอาทิตย์ที่3ของเดือนนะครับของทุกๆเดือนนะครับมาพบเจอผมได้นะครับส่วนท่านที่จะมาปะปายนะครับในวันพุธก็สามารถที่จะโทรสอบถามกับทีมงานหรือว่าโทรสอบถามที่ร้านก่อนนะครับว่า พบเจอผมที่ร้านกี่โมงนะครับ ส่วนแฟนเพจที่อยู่ที่บ้านนะครับที่มีแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมานะครับก็เรียนเชิญนะครับผมมีให้ 10-20% ทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็ส่วนแฟนเพจที่ ส่ง ไปรษณีย์ให้ผมตรวจเช็คพระนะครับ ผมก็จะพยายามดูให้เรื่อยๆนะครับส่งมาได้เลยนะครับผมจะมี ที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นไว้ให้ท่านนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับถ้าท่านแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมาผมมีให้ท่าน 10-20% มากันเยอะๆนะครับ ผมอ้วนลอยฟ้ารอต้อนรับท่านอยู่นะครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับ